ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันแล้วนะครับ กับพ่อครัวหัวรกนะ วันนี้ข้าวครัวนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ วันนี้เสนอเมนูแกงพุงปลานะครับ หรือว่าภาษากลางคือแกงไตปลานะครับ เรามาดูกันขั้นตอนทำกันเลยนะครับ ครับ เอา พอน้ำเดือดปุดๆ แล้วนะครับ เราใส่พุงปลาไปเลยนะครับ พุงปลานี่เราทำเองนะครับ ทำเองอร่อยแน่นอนนะครับ ครับ พอเราใส่พุงปลาไปแล้วครับ เรากวนนะครับ ให้พุงปลาเข้ากับน้ำแกงนะครับ เข้ากับเครื่องเลยนะครับ กวนลงไปเลย เอาครับ พอเครื่องน้ำเริ่มเดือดปุดๆ แล้ว เราก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พุงปลากับเครื่องเข้ากันดีแล้วนะครับ เราใส่ผักลงไปเลยนะครับ เอาใส่ลงไปเลย เอาครับ ให้ดูสีสันก่อนนะครับ นี่ขนาดใส่ผักไม่ใส่ปลาทีนะครับ สีสันสวยงามมาก ให้กลิ่นเสียงหอมไหมพี่น้อง หอมข้าวหมกรุยรุยเลยตอนนี้ เชิงเหนื่อยพี่น้อง เอาครับ ผักเปื่อยแล้วตอนนี้นะครับ เอาเริ่มใส่หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ต้มสุกที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เอาใส่ยอดหน่อไม้ไปเลยนะครับ เพิ่มรสชาติ เพิ่มสีสันหน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้บงหวานนะครับ เอาใส่ลงไปเลย ได้ยินเสียงหอมไหมพี่น้อง ถือกลองไปพลาง หอมไปพลางครับ เฮ้ย อย่า ได้ข้าวร้อนๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่ เอา หน่อไม้เต็มที่แล้ว ได้ที่แล้วนะครับ เอาใส่ปลาทีนี้ อันไข่มันเลยพี่น้อง ไข่ปลาโต่ง หรอยพี่น้องเลย ไอ้จ๊ะ ไม่แม็ดเลย เอา อันแหละ เอาครับ แลพอเดือดปุดๆ แล้ว ปลาได้แล้วนะครับ ใส่ใบกรูดเลยนะครับ เพื่อความหอมครับ อ่ะ ใบกรูดเราบิดนะครับ โบราณก็ว่าถ้าใบกรูดหอมต้องบิดนะครับ หอมจริงกันแน่เลยตอนนี้ ไอ้ยะ เลยเดือดปุดๆ กันพี่น้อง เอากดเลยดิ ไอ้ยะ ครับ เลยครับ ฟังเสียงเดือดปุดๆ นะครับ เอาไว้ฟังเสียงเอา เลยหรอยตอนนี้พี่น้อง ใส่ครบวงจรเลย กลิ่นหอมข้าวหมก เตะหมูกรอบกรับ กรุบกรับ กรุบกรับ เอาเป็นการว่าเสร็จพิธีเลยครับ เตรียมข้าวร้อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ที่มันเดือดปุดๆ พี่น้องเออ สุดยอดครับ